ก็เป็นวัดซึ่งรวบรวมศิลปะ วัตถุโบราณนะคะ มากมายโอ้โห พระต่างๆนะคะ มีอายุเรียกว่า เก่ามากเลยนะ ยังสะสมอยู่เลยเนี่ย ที่จริงเขาห้ามเคาะนะ <laughs> เป็นเมืองมรดกโลกต้องรักษา ศิลปะวัตถุโบราณต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเขายังคงอนุรักษ์ไว้อยู่ แล้วเสาต้นนี้ก็ได้รับการบูรณะ มานะก็ยังคงสภาพโบราณอยู่ นะคะนี่คือความมีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะของเมืองมรดกโลกค่ะ นะคะก็มาถึงหลวงพระบางแล้วนะคะเราก็ต้องมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นค่ะมัคคุเทศก์ที่นี่นะคะ ที่นี่ผู้หญิงก็จะเรียกว่านางนะคะผู้ชายจะเรียกว่าเท้านะคะมัคคุเทศก์เรานะเป็นสาวสวยเมืองหลวงพระบางค่ะชื่อคุณลักษ์ค่ะจะเรียกว่านางลักษ์ก็ดูไม่สุภาพนะเรียกน้องลักษ์ดีกว่าน้องลักษ์สวัสด
สีบายดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องลักษ์นี่พูดชัดมาก
โอเคขอบใจเด้
เป็นคนลาวเป็นคนลาวโดยกำเนิด
อ เจ้าแม่นแล้วคนหลวงพระบาง
คนหลวงพระบางใช่ไหมคะ
แม่นแล้ว
อย่างนี้ถ้าคนจากอีสานคนเหนือมานี่เราพูดเขาเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจพูดความไทยได้เข้าใจหมด
เข้าใจ เข้าใจนะคะ
คนไทยคนลาวนี่พูดความไทยได้
อ๋อแสดงว่ารับทัวร์ไทย
รับทัวร์ไทยรับทัวร์ฝรั่ง
อ๋อเหรอคะเก่งนะคะรักขาวัดวิชุนราชนี่นะคะที่พี่แนนเคยมาแล้วนะแต่จำได้ว่าที่ว่ารูปทรงคล้ายแตงโมเพราะนั้นคนลาวจะเรียกว่าพระธาตุหมากโมนะคะ
จ้า เจ้าแม่นแล้ว
ค่ะในวัดนี่สวยมากเลยมีพุทธรูปมากมายค่ะ ก็คือเป็นวัดสมัย
เป็นวัดสมัยก่อน
ค่ะ
สมัยสร้างขึ้นโดยเจ้าชีวิตใส่ปู่เจ้ามหาชีวิตก็คือพระเจ้าแผ่นดิน
เจ้ามหาชีวิต อ๋อที่นี่พระเจ้าแผ่นดินเขาเรียกว่าเจ้ามหาชีวิต
เจ้ามหาชีวิตชื่อ
สมัยที่เรายังมีการปกครองระบบกษัตริย์อยู่
แม่นแล้วชื่อเจ้าชีวิต
ค่ะ
วิชุนราช
อ๋อเจ้ามหาชีวิตวิชุนราชค่ะ
วัดนี้มีอายุ500กว่าปีแล้ว
500 กว่าปีโอ้โห
เพราะว่าสร้างขึ้นในสมัยตอนต้นของศตวรรษที่16
อืมสร้างในสมัยศตวรรษที่16ก็500 กว่าปีแล้วสิ
ค่ะเจ้า
เพราะฉะนั้นพี่เห็นเสาตรงกลางอะค่ะ
ตรงกลาง
เสาดำๆอะเป็นเสาไม้ป่ะฮะ
อ๋อแม่เป็นเศร้ามาในเมื่อก่อนวัดนี้เป็นวัดที่สร้างขึ้นโดยไม้ทั้งหมดเลย
อืม ใช้ไม
ทางล่างเนี่ยจะเป็นไม้แกะสลักทั้งหมดแล้วก็เสาแต่ละต้นจะเป็นไม้ทั้งหมดเลยแต่ว่าวัด่นี้น่าเสียดายประมาณช่วงศตวรรษที่18วัดนี้จะถูกพวกจีนฮ่อเข้ามาทำลายเขาจะมาเผาผ่านวัดทั้งหมดเลย
้ เออสวยมาก ใช สตอ อ๋อ
แล้วก็มีการบูรณะสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่โอ้น่าเสียดายนะคะ ช่วงนี้ก็คือได้รับการรับเลือกเป็นมรดกโลก
แม่นแล้วประมาณ 13กว่าปีแล้ว
จากองค์การ ยูเนสโก13 กว่าปีนะคะค่ะนะคะก็เดี๋ยวรักก็จะอยู่กับพี่แนนจะเรียกน้องรักดีกว่านะผู้ชายเขาเรียกว่าเท้า
เจ้า อ่า อ่า แม่นแล้วผู้ชายท้าผู้หญิงเป็นนาง
นะ ผู้เท้านางเนี่ยเท้าเท้าเท้าบิสมี่
เจ้า
นะไม่ใช่
นะ
นางแนนซี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแม่นแล้วเจ้า
อ๋อแสดงว่าเขาเรียกนางแต่คนไทยไม่ได้นางแปลว่าแต่งงานแล้ว
เจ้า แต่ถ้าใส่เป็นทางการจะเป็นท่าน
ท่าน
ผู้ชายจะเป็นท่านแล้วก็ตามด้วยชื่อแต่ถ้าผู้หญิงก็ท่านแล้วก็ตามด้วยนาง
อ๋อ อ๋อท่านนางท่านนางรัก
แม่นแล้ว
เรียกน้องรักดีกว่าง่ายๆเนาะแม่นแล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
กลับไปเนี่ยแม่นแล้วพูดได้ปลอเลยนะคะเห็นบานประตูสวยงามมากค่ะรักขาข้างหน้า ข้างหลังแนน
ยังอีกวัดหนึ่งที่จะสวยงามกว่านี้อีกเพราะว่าวัดนั้นชื่อว่าวัดเสียงทองเป็นวัดที่ว่าบ่เคยถูกไฟเผาไหม้เป็นวัดที่ว่าโชคดีในสมัยนั้น
นะคะ อ๋อสวยงามกว่านี้อีก วัดเชียงทอง อ๋อ นี่ขนาดถูกจีนห่อทำลายไปแล้วยังคง
เจ้า ยังคงสวยงามแบบนี้แต่ว่าฝาผนังก็มีการบูรณะซ่อมแปลงขึ้นมาใหม่เป็นปูนซีเมนต์แต่ว่าสมัยก่อนเป็นไม้แกะสลักทั้งหลังเลย
สวยงามอยู่ ใช่ อืม ทั้งหลังเป็นไม้หมดเลยใช่งั้นเดี๋ยวรักนะคะจะพาเราไปที่วัดเชียงทองค่ะโอ้โหถือว่าเป็นคือสมควรแล้วเหรอได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองมรดกโลกค่ะวัดวิชุนราชค่ะ
เป็นไม้ทั้งหมดเลย
เมื่อกี้เข้าอีกด้านหนึ่งออกอีกด้านหนึ่งยืนยันค่ะตอนนี้แนนอยู่ที่หลวงพระบางค่ะวัดวิชุนราชค่ะยืนยันสถานที่เดี๋ยวเราขึ้นรถต่อไปเที่ยว วังเจ้ามหาชีวิตแล้วก็ วัดเชียงทองกันเลยค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์นะคะจะเข้าไปเที่ยว พระพิพิธภัณฑ์วังเจ้ามหาชีวิตหรือวัดเชียงทองนะคะเนื่องจากเป็นมรดกโลกค่ะเราต้องนั่งรถเขาเรียกว่าสกายแลบค่ะสกายแลบเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ต้องดูรถก่อน
ข้าเอาข้าเจ้านอกก็ได้คนเขา
ไอ เอาคนเข้าก่อน
เจ้าแบบนั้นแหละ
นี่ <laughs> นี่คือรถสกายแลบค่ะ
ท่านแล้วเราเอาแล้ว
ลงจากรถสกายแลบแล้วค่ะตื่นเต้นดีนะคะเดี๋ยวเราเที่ยววังเจ้ามหาชีวิตสว่างวงค่ะ อายุ100 กว่าปีค่ะก็เนื่องจากเป็นเมืองมรดกโลกนะคะเขาก็เลยจำกัดไม่ให้รถใหญ่เข้ามาค่ะสนุกดีค่ะนั่งสกายแลบเข้าไปเลยค่ะ
สำหรับพระราชวังเก่านะคะเป็นพระราชวังที่ว่าสร้างขึ้นโดยฝรั่งเศสสร้างขึ้นเพื่อเป็นของขวัญให้กับเจ้าชีวิตศรีสว่างวงศ์ที่มีรูปปั้นอยู่ทางซ้ายมือนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สำหรับพระราชวังหลังนี้ก็สร้างขึ้นในปีคศ 1904 หลังจากนั้นพอสร้างเสร็จปีคศ
ค่ะ
15 เจ้าชีวิตศรีสว่างวงศ์ก็ขึ้นปกครองบัลลังก์อยู่ที่พระราชวังแห่งนี้
อืม ค่ะ
จนถึงปีคศ 1959 ท่านก็สิ้นพระชนม์
ก็ร้อยกว่า
จากนั้น
ค่ะ
โอรสของคนแรกของท่านก็ขึ้นปกครองแทนท่านก็คือเจ้าชีวิตศรีสว่างวัฒนา
ค่ะ ศรีสว่างวัฒนาค่ะ
จากการปกครองของเจ้าชีวิตศรีสว่างวัฒนาก็คือปี 1960 ถึงปี 1975 จากนั้นมาพระราชวังก็เปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติถึงปัจจุบันนี้นะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
สำหรับพระราชวังหลังนี้นะคะเดิมทีนั้นเป็นสไตล์แบบฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
ไม่มีช่อฟ้าอยู่ที่ตรงกลาง หลังจากเจ้าชีวิตศรีสว่างวัฒนาศรีสว่างวงศ์ขึ้นปกครองอยู่ที่พระราชวังหลังนี้ท่านก็เลยมีการต่อเติมเสริมให้เป็นสไตืล์แบบผสมผสานกันระหว่างฝรั่งเศสแล้วก็ลาวนะคะ
ค่ะ อ ม อืมเพราะว่าเนื่องจากเราเคยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส
แล้ว ค่ะตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส 70 กว่าปี
มานาน 70กว่าปีนะคะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าเรามองจากจุดนี้นะคะ
อืม
เข้าไปที่ด้านหน้าพระราชวังนะคะ
ค่ะ อืม
อยู่ข้างบนประตูเราก็จะเห็นช้างสามเสียน แล้วก็มีร่มกลางอยู่นะคะ นั้นก็ความหมายก็คือในสมัยก่อนนั้นเป็นธงประจำชาติลาว
ค่ะ ค่ะ
ประมาณศตวรรษที่ 18 ช่วงนั้นลาวก็จะถูกแยกออกเป็น3อาณาจักร
ค่ะ
ก็คืออาณาจักรภาคเหนือก็คือหลวงพระบาง
ค่ะ
ภาคกลางก็คือเวียงจันทน์แล้วก็ภาคใต้ก็คือจำปาสักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในนั้นก็จะมีพญานาค15ตัวรอบๆช้างสามเสียนอยู่ ในนั้นความหมายของพญานาค15ตัวก็คือช่วงนั้นประเทศลาวมีแค่15จังหวัด นาคแต่ละตัวก็เป็นตัวแทนให้กับแต่ละจังหวัดในประเทศลาว แต่ตอนนี้ลาวมีเพิ่มขึ้นอีก1จังหวัดก็คือจังหวัดอัตตปือ
อ๋อ
ตอนนี้มี16จังหวัด1นครหลวงแล้วก็1เขตพิเศษเชียงฮ่อนหงสานะคะ
อืม อืมค่ะค่ะ
หลวงพระบางก็เป็นอดีตก็เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศลาวล้านช้างนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็สำหรับการเข้าชมพระราชวังนะคะ ข้างในเราถ่ายรูปไม่ได้
ค่ะ เขาห้าม
ทุกคนจะเข้าไปข้างในต้องเอากล้องถ่ายรูปกระเป๋าไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์นะคะ
อืม
แล้วก็จะมี
เขาห้ามใช่
เจ้าหน้าที่คอยเฝ้าอยู่ แล้วก็มีล็อกให้ล็อกด้วย
อืม
จากนั้นลักก็จะพาทุกท่านหลังจากที่ฝากกระเป๋าเสร็จนะคะ จะพาทุกท่านไปกราบพระบาง
ค่ะ
ซึ่งพระบางนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ คู่บ้านคู่เมืองของชาวหลวงพระบางนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ทางขวามือนะคะก็คือเป็นหอพระบางนะคะ
ค่ะ หอพระบาง
ตอนนี้หอพระบางยังสร้างไม่เสร็จ เพราะว่า
ค่ะ
ข้างในกำลังตกแต่งภายในนะคะ ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็จะอัญเชิญพระบางจากพระราชวังมาประดิษฐานไว้ที่หอพระบางแห่งนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับการสร้างหอพระบางนี้ก็ได้รับทุนจากองค์การยูเนสโก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
ต้องใช้งบประมาณสูงกว่า
สูงค่ะ แล้วก็ไม่ยังงบประมาณไม่ได้ว่าจะสร้างเท่าไหร่เพราะว่ามีหลายที่ให้สร้าง
อืม อืม
เสาแต่ละต้นข้างในนะคะ ต้องใช้เวลา7เดือน8เดือนจึงจะเสร็จ
โอ้โหต้องใช้เงินสูงด้วย
ตกแต่ง ใช้เงินสูงใช้เวลาแล้วก็ต้องการนายช่างที่มีฝีมือดีด้วยนะคะ
นะคะ ใช่ คือก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของเดิมไว้เพียงแต่ว่าเราต่อเติมไม่ให้มันผุพังขึ้นไป
ใช่แล้ว แม่นแล้วแม่นแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาเที่ยวเจ้าวังเจ้ามหาชีวิต นะคะเราก็สามารถจะชม สถาปัตยกรรมแบบลาวโบราณได้ นะ
สถาปัตยกรรมแบบลาวล้านช้าง
ลาวล้านช้างนะคะถือว่าอาณาจักรล้านช้างเป็นอาณาจักรของทางภาคเหนือ
ภาคเหนือ
อาณาจักรจำปาสัก
จะมีภาคเหนือก็คือหลวงพระบาง
ค่ะ
ภาคกลางก็คือเวียงจันทร์ภาคใต้ก็คือจำปาสัก
เวียงจันทร์ จำปาสักนะคะวันนี้
รวมทั้งหมดก็เป็นลาวล้านช้าง
อ๋อวันนี้
เพราะว่าสมัยก่อนนี้ลาวนี่มีช้างเยอะมาก
นี่คือความหมายของลานช้างค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในแต่ข้างในก็ไม่ให้ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ให้ถ่ายรูปค่ะดูได้อย่างเดียวห้ามจับห้ามเคาะห้ามนั่งห้ามแตะนะคะห้ามทุกอย่าง
ห้ามทุกอย่าง โอ้โห น่าเสียดายนะคะ ในวังเจ้ามหาชีวิตนะคะ ไม่ได้ให้เราเข้าไปถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอค่ะ ข้างในนะคะ แนนก็ได้ ชมห้อง รับแขกนะคะ ห้องนอน ห้องอาหาร ห้องนั่งเล่น แล้วก็สมบัติล้ำค่าสมัยที่เรายังปกครองระบอบกษัตริย์ค่ะ ข้างในนะคะจะมีสิ่งพิเศษก็คือว่ารูปสามมิติค่ะนะคะ ก็จะมีรูปภาพสามมิติของเจ้ามหาชีวิต เป็นโอรสของเจ้าศรีสว่างวงศ์ค่ะศรีสว่างวัฒนาค่ะนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะของล้ำค่ามากมายเลยนะคะพระราชวังแห่งนี้นะคะก็เรียกว่า 70 ปีผ่านมาแล้วนะคะ ก็ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมค่ะนะคะ นี่คืออดีตอันรุ่งเรืองของกษัตริย์ลาวค่ะ NK Express Travel ขอนำท่านสู่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง นมัสการวัดเชียงทอง วัดวิชุนราช วัดพระบาท เที่ยวพระราชวังเจ้ามหาชีวิต ชมทัศนียภาพบนเทือกเขาภูสี และนมัสการพระธาตุภูสี ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดดารา เที่ยวน้ำตกตาดกวงสี ร่องเรือชมแม่น้ำโขง ถ้ำติ่ง บ้านช่างไห พิเศษ แถมเที่ยวเมืองในหมอกวังเวียง และเวียงจันทร์ ขึ้นประตูชัยหรือรันเวย์แนวตั้ง นมัสการพระธาตุหลวง หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษ 4 วัน 3 คืนในราคาพิเศษสุด โทรด่วนตอนนี้ เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
นำท่านเยือนหมู่เกาะเทพเจ้า เที่ยวครบสูตรบาหลีดั้งเดิม วิหารกลางมหาสมุทรอินเดีย ทานาล็อก สัมผัสความงดงามของทะเล และวัฒนธรรมบาหลีดั้งเดิม ขอพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดแมงวี วัดแห่งสามภพสามโลก ช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดปราบเซียน 19,900 บาท 0 2736 8103 0 2736 8168 085 939 9909 เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 0 2736 8444-6
วันเสาร์แม่มา เฮ้ย สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อ
เซ็นทรัลแอร์หลัวลูกเราเชื่อไม่ทิ้งแถว
ไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่ปี Central Air ก็เอาอยู่ Central Air ประหยัดไฟใช้นานปี
ท้ายรายการมาถึงแล้วนะคะแหมเสียดายจังเลยนะคะทานอาหารอร่อยๆนะคะที่ต้องมาที่ภัตตาคารจีน Golden Palace นะคะคุณอนันต์ผู้จัดการรูปหล่อของเรานะคะก็รอรับบริการอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามาจากรายการคืนฟ้าใสนะคะคุณอนันต์บอกจะมีส่วนลดพิเศษค่ะอาหารไม่แพงค่ะนะคะอย่าลืมนะคะคิดถึงงานเลี้ยงอยากทานอาหารจีนอร่อยๆนะคะต้องมาที่ห้องอาหาร Golden Palace โรงแรมวินเซอร์สุขุมวิท 20 ค่ะเบอร์เราขึ้นให้แล้วนะคะขอขอบคุณสถานที่สวยๆจากโรงแรมวินเซอร์ค่ะและก็ห้องอาหารจีน Golden Palace ค่ะขอบคุณคุณอนันต์นะคะขอบคุณพี่เอิร์ธค่ะซึ่งกรุณาให้ทีมงานเรามานะคะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านค่ะอย่าลืมนะคะตอนนี้เรามีจัดฮ่องกงไหว้พระที่วัดแชกงหมิวในราคา 13,900 ค่ะเข้าบรรยากาศจีนๆเลยนะคะแล้วก็พาไปไหว้พระที่บาหลีค่ะแล้วก็ไปตามรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลีค่ะ โทรมาได้ที่บริษัท NK Express นะคะ 027368444-6 ค่ะและ 0859399909 ค่ะสำหรับหนังสือ Pocket Book เล่ม 9 นะคะมุมมองใหม่เมื่อใจเปลี่ยนวางขายที่ C1 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไปอุดหนุนกันค่ะรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้การกุศลค่ะตอนนี้แนนต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ